ถูกค่ะ ผู้คอขาดเพราะขาไก่
เอลซิลครับ
ถูกครับที่ปรึกษาของคุณตรงมีขาพิการสองข้าง
อะไรนะครับ
ขาพิการลูกขาพิการสองข้าง
อ๋อ ค่ะ
ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application ยาดมตราถ้วยทองชื่นชมความขยันในตัวคุณ
อยู่ที่ไหนก็ช็อปฟิน ไม่ต้องมี flight บินก็ช็อปได้ ทุกโปรสุดคุ้มจาก King Power กับ สาม ช่องทางง่ายๆ พร้อมรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษมากมาย จะแชท จะช็อปออนไลน์ หรือจะโทรก็ง่ายไปหมด รายละเอียดเพิ่มเติมที่ หนึ่งหกสามหนึ่ง
ใช้วิกซอลห้องน้ำก็สะอาดไปอีกนาน นานนานนานเพราะวิกซอลมีสารเคลือบช่วยกันคราบ ช่วยปกป้องห้องน้ำอย่างต่อเนื่องวิกซอลสะอาดนาน
แลควิต้ามีประโยชน์แลควิต้ามีโปรตีนและใยอาหาร
แลควิต้ามีวิตามินเกลือแร่แลควิต้ามีโอเมก้าสาม
แลควิต้ามีโคเอนไซม์คิว
แลควิต้ามีแอลคานิทีนแลควิต้าดื่มได้ทุกวัน
ร่างกายที่ดีมีค่ายิ่งกว่าเงินทองหรือทรัพย์สินใดๆ แลควิต้าให้โปรตีน สิบสี่ กรัม มีวิตามินเกลือแร่สูงหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีแอลคานิทีน โคลีน โคเอนไซม์คิวเทน โอเมก้าสาม ใยอาหารอีกด้วย อร่อย แลควิต้าไม่มีคอเลสเตอรอล
ออกไปสนุกแบบไม่สะดุดกับกลิ่นอับชื้นที่ผม ใหม่ Dove Micellar Fresh Nourishment ผสาน Aqua Peptide ล็อกกลิ่นหอม ช่วยลดกลิ่นอับชื้น Refresh หนังศีรษะสดชื่นถึงปลายผม ล็อกผมนุ่มหอมนานข้ามวัน ใหม่ Dove
แชมพู
อยู่ที่ไหนก็ช็อปฟิน ไม่ต้องมี flight บินก็ช็อปได้กับช่องทางใหม่ล่าสุดแค่แชทก็ได้ช็อปกับ King Power Chat to Shop พร้อมรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษมากมาย แอดไลน์เลย at เค พี underscore chat to shop รายละเอียดเพิ่มเติมที่ หนึ่งหกสามหนึ่ง
เชิญพบกับ ปรากฏการณ์ใหม่ของถั่วโก๋แก่ และช็อกโกแลตหวานละมุน ที่จะมาผสมผสานกันอย่างลงตัว ถั่วอบพองกรอบเคลือบด้วยช็อกโกแลตแบบเน้นๆสู่อีกขั้นของความอร่อยโก๋แก่ช็อกโกบอลหวานกรอบมันทุกเม็ด
ไม่ว่าจะสั้น
จะยัง
จะเอียงฮะ เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นทับเจริญนะคะ
ได้เวลาดัชมิลคิด สูตรใหม่ เวลาอร่อย เวลาเรียน เวลาเล่น เวลาไหนก็ได้ ได้โอเมก้า สาม หก เก้า วิตามินซีสูง เวลาดัชมิลคิด แค่คิดก็สนุกแล้ว
ที่ดีแทคสมาร์ทโฟนรุ่นฮิตถล่มราคาระดับ X เริ่มแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท และถ้าคุณเผลอทำจอแตก เลือกฟรี ประกันจอแตกมูลค่าหลักพัน หรือเลือกของแถมอื่นตามใจ คุ้มแบบ X โฟร์ ได้ที่ ดี แท็ก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ หรือ Search โปรโทรศัพท์ ดี แท็ก
ลดดีถูกเช็คดีแท็ก
โกแก่ช็อกโกบอลหวานกรอบมันทุกเม็ด เนเจอร์กิฟต์แบล็คคอฟฟี่ประโยชน์เพียบจากวิตามินและเกลือแร่